I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
สำหรับวันนี้ก็อยู่กับ Jurassic World Evolution 2 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำการปล่อยไดโนเสาร์พันธุ์ผสมตัวนี้ Ultimasaurus สามพี่น้อง เข้าสู่ศึก Battle Royale ในสวน Jurassic World แห่งนี้ มาดูกันซิว่าจะรอดหรือจะร่วง และสามตัวนี้จะอยู่รอดจนถึงตัวสุดท้ายหรือไม่ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอัลติมาเราจะดูอัลติมาตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวหัวหน้าเลย อ้าว ตอนนี้ด้านหลังคาคารูดอนโทซารัสกำลังไล่ล่าอาคาโทอยู่ เออเอาไป เอาสไปโนสู้กับบอลิโอนิก ตรงไหนวะ เออเซราโตเซราโต ไอ้นี่ก็นอนอยู่ได้ตื่นดิ แปลก เอ้าแรปเตอร์ก็สู้กับ เอเบอร์โตอ้าว โอ้โหสู้กันอยู่ด้านหลังนี่วะเออ เอาไปนี่ อโลซอรัสสู้กับ แอคโซซอรัส เอ้าเล็กซี่เล็กซี่จะเอาเหรอ โอ้เล็กซี่ห้าวมากไม่เอารอดไป เอาติมาเอาติมาจะเอาเรื่องอะไรเฮ้ยเฮ้ยทีได้ตัวนี้จะเข้ามาลุมเหรอ ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยต่อไปโนพี่ดุพี่ดุพี่ดุ ด้านหลังรู้สึกมาวิ่งไล่ตัวเอาเรื่องนั้นอเล็กฆ่ากลิมไปมัดไปแล้ว อะไรเนี่ย เอามาดิ ฆ่าคาโลดอน เออคนละคู่อันนั้นน่ารอง เบอร์สองก็สู้กับเล็กซี่เอน่าจะ เออ คนละ ตาย เอ้าอันนั้นก็ตายเหมือนกัน ทีเล็กก็ตาย เรียบร้อยเบอร์2ดุ ดุมาก
Whenever a dinosaur dies, I feel like I've lost one of my own.
ตอนนี้นะครับ Ultimasaurus กินเหยื่ออยู่ อ้าวตอนนั้นเบอร์3กำลังสู้กับ ไทรเซราทอปแล้วกัน ใช่ไทรเซราทอปเอาตายแล้ว เอ้า เทอริซิโนตอนนี้สู้กับ และเทอริซิโนเป็นฝ่ายชนะไปอิลูมินาเล็กวิ่งหนีไป อุ้ยอ้าว Ultimasaurus ฆ่า กะลิแมมมัด อ้าวโดนเขาล่ากะลิแมมมัดอีกแล้ว เอาตัวนี้นี่วะงับให้งับเรียบร้อย พอเบอร์3ที่ฆ่า อัพมาจากเรา อุ้ย เล็กตัวนั้นก็ไม่เอาที เบอร์2เบอร์3โอ้สาม Ultimasaurus 3ตัวมาเจอกันแล้ว สามพี่น้อง มากินน้ำด้วยกันด้วยโอ้โห เอาโอ้น่าจะเอาไปทำเป็นปกคลิปนะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ เดิน Ultimasaurus เดินไปเรื่อยๆ อ้าวตอนหลัง เอาติมาเบอร์2ฆ่าไปแล้วเรียบร้อย แอคแคนโทซอรัส แอคแคนโทซัสเฮ้ยเอาติมาเปิดก่อน เฮ้ยขึ้นไปอีกรอบ เอาพี่ดุมากจะลุมไหมเอ้ยตาย โอ้โหตาย เอาด้านหลัง แองคิโลก็โดนเบอร์3เข้าไปโจมตี ยังยืนไหว พี่ดู พาเตรียมสู้อยู่ ปะทะพี่ดุ โอ้โหตรงนี้กองเต็มเลย นอนกองเรียงกันเต็ม นอนเป็นตับเลย ตอนนี้ก็เริ่มมีบาดเจ็บล้มตายกันแล้วครับ ด้านหลังก็กำลังกินกันอร่อยเลย เอาว่ะเอาติมาสลัดจะเล่นพี่ดูว่ะเอาไว้ใครชนะเอ้าจบเลยเหรอ โอ้ย อย่างดุอ่ะโอ้ตายเลย เฮ้ย วิ่งไปไหน เอ้ยเทริซิโนยังรอดเว้ย เตโกก็รอดเอ้าทีเล็กก็รอดบักรอดเอ้าสวยเหลือเยอะเอ้าอินโดมินัสคาโน่เอ้ารอดหมดเลย เอาเอ้ยเลือกใครวะ จะเอาเทอรี่เหรอ โอ้โหเอาติมาซอรัสจะเล่นเทอรี่ว่ะอัน มาละ กลางเล็บมาละ เอาไง เฮ้ยเอาใครจะเปิดก่อน โนบะทะ อ้าวเอาติมาป่ะ เอาติมาเปิดก่อน จะได้สวนไหมเทอรี่ สู้ เฮ้ย
ด้านหลังทีเล็กจะเล่นคาโน่แล้ว
เว้ยไม่เอ้ย ต้องรีบสวนนะเทอรี่ เอ้ยเอาว่ะดูเดือด สุดที่อยากเห็นนะเหมือนกันเอ้าเรียบร้อยเทอรี่
เอาละครับจังหวะนี้ดูมวยดูมวย
โอ้ยตอนนอนเรียงกันเลย3ตัว ด้านหลัง ก็ขู่กันอยู่คำรามใส่กันอยู่ เจ้าเบอร์2ก็จ้องอะไรสักอย่างน่าจะ เป็นสเตโกอ้าวเปลี่ยนเป้าหมาย โอ้โหกินเนื้อเทอริซีโน อ้าวเบอร์2มานอนเว้ย อุ๊ย อีกแล้ว ตอนนี้เหลือใครบ้าง เหลือสเตโก เหลือทีเล็ก น่าจะลุงบักเหลือ แรปเตอร์เหลือ แต่แรปเตอร์เหลือแค่ตัวเดียว ปรับแพ้ไปแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะสู้ไม่ได้ตัวเดียว มันถ้าตัวเดียวมันไม่สู้ อ้าว เฮ้ย ด้านหลัง Ultimasaurus กับอินโดมินัสว่ะ เอาไงวะ อันนี้น่าจะเดลต้าที่ยังเดินอยู่ เอ้า Ultimasaurus ด้านเบอร์2เปิดก่อน เอ้า ชนกัน ชนกัน เอ้า ใครชนะ เฮ้ย อินโดมินัสแพ้ว่ะ แพ้ยังไงวะ นี่ stat เดิมๆนะเนี่ย ลืมบอก ยกเว้นเทริซิโนที่ปรับ เพราะว่าเทริซิโนกากมาก เห็นไหมเมื่อกี้ ตบไม่กี่ทีตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัลติมาซอรัสจะเอาสเตโกเหรอ มา เอ้ย ไม่เอาเว้ย อินโดมินัสก็ไปนอนอยู่ข้างเบอร์3อัลติมาเบอร์3เอ้ย ผมลืมบอกไปเกมเนี้ยตรง อีข้างบนที่มันมี001อะไรนั่นน่ะ เปลี่ยนชื่อไดโนเสาร์ได้นะครับ แบบตั้งเป็นชื่อเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ย ได้นะ สำรามใส่ สำรามใส่คาโน่ มึงจะเอาคาโน่เลยเหรอ ชะตาขาดละคาโน่ ไม่น่ารอด เอาไงวะ ไม่น่ารอดแล้วมั้ง ทีเดียว งับ อวบ เล่นทีเผลอเลย คาโนบอกยังไม่ทันตั้งตัวเลย ไอเนี่ยมันฉลาด มันเล่นตัวที่มันเลือดน้อยๆอยู่ อัลติมาเนี่ย พวกเลือดน้อยๆอย่างเงี้ย โอ้ย สามตัวมาเจอกันว่ะ เบอร์3ก็คำรามใส่สเตโก เอาสเตโกก็ไม่กลัวเว้ย เอ้า ไม่ยอม ไม่เอาเว้ย ไม่สู้เว้ย อย่าบอกนะ อินโดมินัสสู้กับเบอร์3อะ แต่ตัวที่ผมมองอยู่เป็นผู้ใหญ่ เอ้ย มันมาเจอกัน เฮ้ย มันคุยกัน เฮ้ย น่ารัก เบอร์2กับเบอร์1มาคุยกัน ไม่กัดกันว่ะเฮ้ย ก็ไม่อยู่ด้วยกันได้ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเกิดไม่มีคู่ต่อสู้มันอาจกัดกันเอง แต่อันเนี้ยมันน่าจะ สนิทกันอะไรเนี่ย ตอนนี้ เบอร์ Ultimasaurus เบอร์2ย่องไปหาใคร น่าจะย่องไปหาอินโดมินัสแล้วแหละ ตอนนี้น่าจะเหลืออินโดมินัสกับสเตโกซอรัสตัวเดียว อ้าวสเตโกซอรัสตายแล้ว เอาว่ะ ยกสุดท้ายใครจะเริ่ม จะเป็นศึกตัดสินหรือไม่ ตัดสินวะเฮ้ย อ้าว อินโดมินัส เอาตายเอาเรียบร้อยขิดหมดเลยเหลือรอดว่ะ3ตัว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสนุกหรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย โหนอนกองเรียนกันเป็นตับเลย